บ้านวงศ์พระถาง บ้านวงศ์พระถาง ตั้งอยู่ที่ถนนเจริญเมือง ตำบลในเวียง อำเภอเมือง จังหวัดแพร่ ซึ่งเป็นแหล่งการค้าที่สำคัญของเมืองแพร่ในอดีต เป็นบ้านของเจ้าเสา วงศ์พระถาง อดีตข้าราชการกรมป่าไม้ ซึ่งเป็นน้องชายของหลวงพงษ์พิบูลย์ หรือเจ้าน้อยพรหม วงศ์พระถาง อดีตกรมการพิเศษจังหวัดแพร่ ผู้สืบเชื้อสายมาจากอดีตเจ้าผู้ครองนครแพร่ บ้านวงศ์พระถางสร้างเสร็จประมาณปีพ.ศ. 2467 และเป็นบ้านหลังสุดท้ายในจังหวัดแพร่ที่สร้างในแบบเรือนขนมปังขิง โดยตระกูลวงศ์พระถางได้นำแบบคุ้มวงศ์บุรีมาดัดแปลงให้มีขนาดเล็กลงและมีทรงสูงขึ้น โดยสันนิษฐานว่าช่างที่สร้างน่าจะเป็นช่างที่ได้รับการถ่ายทอดฝีมือมาจากชาวจีนที่สร้างคุ้มวงศ์บุรี โดยมีลูกมือเป็นชาวขมุ ต่อมาตกทอดเป็นของเจ้าน้อยอินทรวง วงศ์พระถางบุตรชาย ซึ่งรับราชการเป็นนายสัตวแพทย์ที่จังหวัดแพร่ ปัจจุบันบ้านวงศ์พระถางได้รับการดูแลเป็นอย่างดี โดยมีคุณยายสมศรี วงศ์พระถาง ภรรยาเจ้าน้อยอินทรวง วงศ์พระถาง บ้านวงศ์พระถางเป็นสถาปัตยกรรมแบบขนมปังขิง ตัวบ้านเป็นอาคารไม้ชั้นเดียว ใต้ถุนสูง ทาสีฟ้า ติดขอบสีน้ำตาล หลังคาเป็นทรงมะนิลา มีการประดับตกแต่งลายฉลุแบบขนมปังขิงบริเวณหน้าจั่ว และหลังคามุงด้วยกระเบื้องปูนรูปว่าว โดยหล่อขึ้นเอง ชายคาประดับด้วยลายฉลุ บ้านถูกแบ่งออกเป็นสองห้อง ห้องพักรับรองแขกสองห้อง ห้องเก็บของหนึ่งห้อง และมีส่วนที่เชื่อมต่อเป็นชานออกไปด้านหลัง และมีห้องครัวอีกหนึ่งห้อง ซึ่งเชื่อมกับยุ้งข้าวขนาดใหญ่ บ้านหลังนี้มีบันไดทางขึ้นอยู่ในบ้าน และด้านหลังติดกับยุ้งข้าว ส่วนใต้ถุนบ้านเป็นใต้ถุนโล่ง ซึ่งปัจจุบันมีการต่อเติมเพื่อใช้เป็นพื้นที่เก็บของ